ค่ะก็ตูนจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะว่าครีมกันแดดเนี่ยสำคัญยังไงสามอย่างด้วยกันจะมี ยู วี เอ ยู วี บี และมันก็จะมีแยกออกไปอีก ยู วี ซี อีกอะไรเงี้ยก็คือเอาเป็นว่าสิ่งที่เราควรจะต้องปกป้องเลยคือหลักๆเลยก็คือรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และการเลือกกันแดดก็คือจะต้องเลือกจากค่า เอส พี เอฟ เป็นหลักนะคะแล้วก็เลือกว่าคือเขาสามารถ cover การปกป้องทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ไหมแล้วก็ พี เอ เนี่ยควรจะเป็นสามบวกเพราะว่าสามบวกเนี่ยคือจะทำให้ประสิทธิภาพกันแดดสูงที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวว่าชาเม่มีกันแดดประเภทไหนบ้างแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยต่างกันยังไงตัวนี้เลยชื่อ Silky Sunscreen นะคะก็ เอส พี เอฟ หกสิบนะคะ ตัวนี้เนี่ย จะสามารถปกป้องผิวที่มันผิวผสมเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะเลยเพราะว่าระหว่างวันเขาจะไม่ทำให้ผิวมันเยิ้มแล้วก็ควบคุมความมันได้อีกด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบ nano silicone base นะคะเนื้อ silky silky หน่อยตัวนี้ขายดีมากที่สุด ของชาเม่แล้วนะคะก็เป็น เพราะว่าเหมือน สีเขาจะค่อนข้างเข้าได้กับทุกสภาพผิวอะค่ะผิวคล้ำก็ไม่หลอกผิวขาวก็ดูแบบ bright ขึ้นนะคะเดี๋ยวตุนจะลอง เกลี่ยที่มือให้ดู เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ ระหว่างวันหน้าก็จะไม่มันแล้วก็จะแบบปกปิดรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งบางคนทาแทนแบบรองพื้นได้เลยตัวนี้ อืมเดี๋ยวให้ดูว่ามันไม่มันเลยแล้วก็ ผิวก็จะ ไปขึ้นในระดับหนึ่งก็คือไม่หลอก นี่แหละค่ะที่เป็นตัวขายดีที่สุดของชาเม่เลยแล้วก็ดาราจะชอบใช้มากแล้วก็ช่างแต่งหน้าชอบใช้เพราะเวลาที่ถ่ายละครแล้วหน้าจะไม่มันระหว่างวันนะคะก็ถ้าเป็นเชียร์เนี่ยจะชอบใช้มากตัวนี้ค่ะก็ถ้าเป็นตูนตัวนี้เลยตูนจะชอบตอนนี้กำลังอินกับสีนี้อยู่เป็นกันแดดตัวใหม่ จากชาเม่นะคะ ก็อันนี้เป็นสีขาวที่ตูนชอบใช้ตัวนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เราชอบให้หน้าเราแบบดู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 ขาวดูวาวๆแบบเกาหลีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่หน้าหน้าไม่ได้ให้ไปทางโทนนั้นเท่าไหร่นะ <laughs> นี่นะคะ สีขาวแบบนี้เวลาเกลี่ย ก็จะแบบซึมง่ายแล้วมันก็จะแบบขาวๆผ่องๆแต่ไม่หลอกนะคะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเออมันมันมันขาวขึ้นกว่าสีเบจเพราะสีเบจมันจะค่อนข้างเข้ากับสีเนื้อเราใช่ไหมคะแต่นี้ก็คือจะต่าง แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็เป็น special อีกตัวหนึ่ง ก็ คือ Whitening Sun Base ถามว่าทำไมมีกันแดดทั้งสองสูตรแล้วทำไมยังต้อง มีอันนี้ คืออันนี้จะแตกต่างจากกันแดดทั่วไปตรงที่ว่าเขาคือ Whitening ด้วยมีสารสกัดจากไวน์แดงเขาสามารถกระตุ้นให้เกิดการแบบเลือดฝาดแล้วก็มีส่วนผสมที่ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆด้วยอะค่ะเป็น whitening ได้ด้วยแล้วก็เป็นกันแดดได้ด้วยและที่สำคัญคือเป็นเบสได้ด้วยคือบางคนอาจจะต้อง อดทาครีมในตอนเช้า แล้วแล้วต้องลงกันแดดอีก แล้วเดี๋ยวจะต้องไปเบสครีมอีก คือตัวเนี้ยครบเลยสำหรับคนที่ตอนเช้าเร่งรีบไม่อยากทำอะไรสาวออฟฟิศหรือไปเรียนเป็นนักศึกษานะคะตูนว่าค่อนข้างเหมาะกับตัวนี้ เพราะว่าก่อนตัวนี้จะออกมาก่อนที่จะมีสีขาว ก่อนหน้านี้ตูนก็จะใช้แต่ตัวนี้ประจำเลย พอมีสีขาวปุ๊บก็เฮอไปลองใช้สีขาวบ้างนะคะ ก็จะเป็นสองสูตรเนี้ยที่ตูนจะใช้สลับกันอยู่ เพราะว่าตัวนี้ก็ผิวแห้ง ผิวผสมใช้ได้ ตัวนี้โอเคมากนะคะ เนื้อก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวตูนลองข้างนี้ละกันที่มือยังไม่ได้ลองทาอะไร นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตูนใช้ประจำเลยก็คือ Aura Blinking นะคะ ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้จะไม่ได้แค่เคลือบผิวอย่างเดียวเหมือนแบบ บี บี ทั่วไปหรือว่าอะไรนะคะ ก็คือจะเป็นเป็นสารบำรุงผิวได้ด้วยจริงๆ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นสกัดจาก red wine เหมือนกัน ตัวนี้คล้ายๆ เขาจะคล้ายๆกันมาคู่กันเลย นะคะเดี๋ยวตูนจะลองทาให้ดูว่าจะปกป้องยังไงแล้วเนื้อครีมเป็นยังไงเกลี่ยง่ายไหม ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆกันแดดที่กันแดดตัวที่บอกว่ากันน้ำ waterproof แล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะลงไปแช่น้ำได้ยาวนานขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าการที่เราแช่น้ำเนี่ยแล้วก็เจอแดดด้วยเนี่ยสารประสิทธิภาพกันแดดมันต้องลดลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะกันได้ประมาณสัก หกสิบ หกสิบ นาที แล้วเราควรจะขึ้นมาทาซ้ำใหม่นะคะ ลองเกลี่ยให้ดูว่า จะเป็นยังไง ทาเหมือนเราทาโลชั่นเลยค่ะ ไม่ต้องตั้งใจแบบเกลี่ยเหมือนรองพื้นไม่ค่ะ ตอนแรกขาวอย่าตกใจนะคะ เดี๋ยวมันจะซึมค่ะ <laughs> ตัวนี้พวกแบบดาราพริตตี้จะชอบมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นความลับดาราที่เวลาออกงานแล้วทำไมถึงขาวผ่องมีออร่าเล่นไฟได้แบบว่าเวลาออกแดดแล้วทำไมถึงแบบเปล่งประกายวิ้งวิ้งสะท้อนแสงไฟก็มาจาก แบบนี้แหละค่ะ ทาตัว นิดนิด นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะว่าข้างที่ทาจะขาวมาก ขาววิ้งแบบ ดูมีออร่าทั้งที่ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าเออก็ขาวอยู่แล้วนะจะขาวขึ้นกว่านี้อีกเหรอนี่ไงคำตอบ ขาวขึ้นกว่าเดิมได้อีกนะคะ ยังต้องไม่พอค่ะเพราะเวลาที่เราออกกล้องออกงานถ้าแบบใครที่อยากจะดูแบบบลิงโดดเด่นกว่าคนอื่นจะต้องพึ่งตัวช่วยสักนิดนึง อีกสีนึงเนี่ยสำหรับผิวสองสีที่รู้สึกว่าโอ๊ยฉันทานี้แล้วจะจะจะเทาไหมล่ะจะเข้าหรอจะจะหลอกไหมแนะนำเป็นสีนี้เลยค่ะ สำหรับคนที่มีผิวสองสี แต่ให้ดูธรรมชาติขึ้นก็จะเป็นสีนี้ ออกแนวสีเบจ หน่อยเป็นแบบนี้ค่ะ ทา ก็จะกลมกลืนกับสีผิวเรา จะดูไม่ได้แบบว่าหลอกแต่ว่าผิวเราก็จะเหมือนจะสว่างใสในแบบที่ให้ความรู้สึกแบบไม่ได้ดูหลอกตานะแบบว่าไม่อยากจะดูโบ๊ะมากอยากจะดูแบบธรรมชาติประมาณนี้นะคะก็จะเป็นสีนี้ ฝากไว้ด้วยกับการวิธีการเลือกครีมกันแดดก็คือให้ดูว่าปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี หรือเปล่าแล้วก็ค่า เอส พี เอฟ เท่าไหร่แล้วก็ พี เอ สามบวกไหมนะคะ